สังคมนะคะ
อือฮึ
ก็คือปัญหาของยาเสพติดนั่นเองนะคะถ้าเกิดว่าใครที่ตกเป็นทาสตกเป็นเหยื่อของยาเสพติดแล้วนะคะหมดอนาคตแน่ๆเลยทีเดียวค่ะล่าสุดนะคะนี่เลยค่ะยุทธการสยบไพรีนะคะก็มีการขยายแล้วก็จับกุมกันนะคะกว่าถึงสิบสองหมายจับได้กันเลยทีเดียวค่ะ
ถูกต้องครับ เครือข่ายอาออนไลน์เสเว่ยนะฮะยี่สิบสองนะครับยุทธการสยบไพรีทลายยาเสพติดเครือข่ายออนไลน์ของเสเว่ยนะครับ ที่ตลาดวัดเกาะนะฮะเยื้องโรงเรือนประเทืองทิพย์วิทยานะครับพันพันโทนะฮะก้องเกียรติอารีรักษ์นะฮะที่ปรึกษาสปปนะฮะกรมนนะพร้อมด้วยพลตำรวจตรีพรพิทักษ์รู้ยืนยงนะฮะ พร้อมด้วย พันตำรวจเอกชูศักดิ์นะฮะ ศรีวงชัยนะครับ ผู้กำกับการนะบกนสองนะครับแล้วหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแถลงการจับกุมนะฮะ เครือข่ายยาเสพติดนะฮะเสเวยยี่สิบสองนั่นเองนะครับซึ่งเป็นผู้กว้างขวางในเรื่องของยาเสพติดนั่นเองซึ่งก่อนหน้านี้เองเนี่ย มีการขยายผลจับกุมคุณนุชครับเขาบอกว่ามีการขยายผลจับกุมผู้ต้องหาประมาณสิบรายแล้วก็มีการตรวจยึดนะห้องแถวได้สอง
ค่ะ
สองคูหานะฮะแล้วก็ทาวน์เฮาส์หนึ่งหลังแล้วรถยนต์อีกสามคันรถจักรยานยนต์สองคันและสร้อยข้อมืออีกสิบห้ากรัมแล้วก็เงินสดประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบบาทครับมูลค่าประมาณแปดล้านบาทครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะซึ่งก็มีการจับกุมตัวผู้ผู้ต้องหาเครือข่ายเสเหวยนะคะเสเหวยนะคะชื่อเนี่ยต้องบอกก่อน
ครับ
เห็นว่าเสเนี่ยเอ๊ะเกี่ยวข้องกับทหารหรือเปล่าบอกเลยว่าไม่ใช่นะคะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่ทหารแต่อย่างใดเพียงแต่ว่าเขาตั้งชื่อนี้เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อถือให้กับลูกค้านั่นเองค่ะพร้อมทั้งมีการยึดของกลางเป็นยาบ้านะคะหนึ่งแสนกว่าเม็ดเลยทีเดียวแล้วค่ะโอ้โหลองนึกสภาพดูนะคะคุณสุวรรณค่ะถ้าเกิดว่าหนึ่งแสนเม็ดนี้ปล่อยออกไปให้กับประชาชนทั่วไปโอ้โหเด็กก็ติดกันงอมแงมเลยนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภัยสังคมกันละค่ะนะคะนอกจากนี้ยังมียาไอซ์ค่ะนะคะแล้วก็ยาอีอีกยี่สิบหกเม็ดค่ะใช้เวลาขยายผลนานกว่าถึงสามเดือนจนสามารถออกหมายจับผู้เกี่ยวข้องได้สิบสองหมายจับและติดตามจับกลุ่มได้แล้วสิบรายนะคะบุคคลเหล่านี้ค่ะได้รับยามาจากกระบวนการของเสเหวยนี่แหละนะคะก่อนที่จะนำลงมาขายในชุมชนซึ่งก็จับได้ในวันนี้นี่แหละนะคะก็จริงๆแล้ววันนี้ที่จับกลุ่มเนี่ยเป็นผู้ค้ารายย่อยของกลางอาจจะไม่มากแต่ก็ถือว่าสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนค่ะถือว่าเป็นภัยใกล้ตัวที่เราต้องเร่งจัดการนะคะก็เลยได้ร่วมกันบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการเปิดปฏิบัติการในครั้งนี้จนสามารถจับกลุ่มและก็ตรวจยึดทรัพย์สินตามมาตรการยึดทรัพย์ได้ข้างต้นก็ถือว่าเป็นการตัดวงจรเครือข่ายยาเสพติดด้วยยังไงก็ตามนะคะก็มีการ
อ่า อือฮึ อืม ครับ
สืบสวนแล้วก็ขยายผลจับกลุ่มขบวนการนี้กันต่อไปนั่นเองค่ะ
ครับ